ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของในแง่ของเกมนะครับ ที่ผมมีอีกแล้วครับท่าน ผมจะบอกว่าซื้อมาตอนไหนนะ ในช่วงของ PlayStation 4 นะครับเครื่องนี้ที่ชี้อยู่เนี่ย ซื้อเมื่อปีที่แล้วนะครับต้นเดือนมกราคมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ลดราคาก็ 5,500 นะครับ 5,500 แต่ถ้าจริงๆเนี่ยมือหนึ่งจริงก็ประมาณหมื่นกว่านะครับPS4 เนี่ย PlayStation 4 เนี่ยออกมาตั้งแต่เมื่อ 10 กว่าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 55 หรือ 56 หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ นะ กว่าจะได้มาก็รอลดราคาอีกไม่ได้ซื้อแบบพร่ำเพรื่อพร่ำเพรื่ออย่างนี้หน่อยนะต่อไปก็เนี่ยเกมไอ้ Family Computer นะฮะ หาซื้อยากแล้วนะครับ หาซื้อได้ตามตลาดเกมมือสองทั่วไป ส่วนตลับเกมนี้นะครับ ใช้กับเครื่องนี้นะ Super 66 นะครับ ตอนนี้ก็หายากแล้วนะครับ ก็ ราคา 200 กว่าบาท นะ เป็นตลับแท้นะครับผม แล้วก็ Super Mario 3 นะครับ ก็เกมนี้ก็ไม่เคยเล่นเลยนะ ไม่เคยเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่นใน แอป Emulator แล้วกันนะครับผม เล่นลงสื่อนะครับผม นะ แล้วก็ เป้าหมายต่อไปก็คือจะซื้อเกมแบบว่ามาสะสมเป็นคอลเลคชันหรือไม่ก็ซื้อ การ์ด capture มาเชื่อมต่อกับคอมอะไรเงี้ยคอมเนี่ยนะฮะ คอมสำหรับผมเนี่ยผม plan งานไว้แล้ว ผม plan งานไว้แล้วว่า จะเล่นเกมแบบเกมใหม่ๆ ที่เป็นกราฟิกแบบสมจริงมากขึ้น แล้วก็สเปคอาจจะแรงต้องแรงนิดนึง เพื่อที่จะไม่กระตุก เพื่อที่จะไม่กระตุกเพื่อที่จะให้เล่นลื่นอย่างพวกเกม PlayStation 5 แต่ผม ยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องซื้อหรอก เพราะว่า ราคายังแพงอยู่นะมันหลักหมื่นกว่า แต่รอลดราคาก่อน เพราะฉะนั้นแก้ขัดก็คือต้องเล่นในคอม นะซ่อมคอมอะไรเสร็จให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เปลี่ยนการ์ดจอเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลย เพื่อที่จะ เล่นเกมแบบไลฟ์สดได้ด้วย แล้วก็ใช้สารพัดประโยชน์อย่างที่บอกกันไปแล้วนะครับ หลายๆคลิปเลย แล้วก็โน้ตบุ๊กเนี่ย ผมจะเน้นเกมเก่าๆ เกมเก่าๆเลยนะครับกราฟิกที่แบบเป็นตัวการ์ตูนหรือไม่ก็เกมคอมในสมัยก่อนที่ผมเคยไปเล่นเกมในร้านคอมนะเล่นแบบไลฟ์สดได้เหมือนกันนะครับผมวางแผนงานไว้ตรงนี้ แผนไลฟ์สดทุกช่องทาง นะไม่ว่าจะเป็นแอปน้ำเงินแอปแดงแอปดำอะไรก็ได้แอปม่วงด้วยนะฮะที่ผมสมัครไว้ แล้วก็ ซ้อมกีตาร์เนี่ยผมก็จะซ้อมกีตาร์ส่งงานหน้าคอมเลยเพราะผมติดนิสัยในเรื่องของการแกะเพลงหน้าคอมฝึกกีตาร์หน้าคอมอะไรผมติดนิสัยตั้งแต่ตอนสมัยช่วงฝึกกีตาร์ใหม่ๆแล้วนะ ผมก็จะทำมันด้วยนะครับจะทำมันด้วยแล้วก็ผมจะอัดคลิปส่งงาน ผมจะแกะเพลงทั้งเพลงไทยเพลงสากลเพลงอะไรก็ได้นะ เพลงตามงานทั่วไปแล้วก็ตามงานคอนเสิร์ตเนี่ยผมจะเอาจริงๆเลยส่งงานลงสื่อเลยเผื่อมีแมวมองจะชวนผมไปเล่น <laughs> เพื่ออนาคตนะทั้งหมดก็เพื่ออนาคตนี่แหละนะครับทั้งหมดก็เพื่ออนาคต จะได้แก่ตัวไปจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน นะ เพื่ออนาคตนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนล่วงหน้าคือคุณแม่ผมนะครับคุณแม่ผมแล้วก็ ให้การช่วยเหลือทั้งชีวิตเลยนะครับ เป็นผู้มีพระคุณอันใหญ่หลวงและที่เฝ้าหวงลูกแต่หลังทุกเรื่องทุกราว นะครับ แล้วก็ กีตาร์ นะครับ กีตาร์ก็ ผมจะใช้ไปตามกาลเทศะแล้ว นะครับหลังจากที่ซ่อมเครื่องมืออะไรให้มันเรียบร้อยเนี่ยตามที่ชี้เนี่ยผมจะซ่อมให้หมดเลยเนี่ยแต่ว่าทยอยซ่อมทีละตัวก่อนนะไม่ได้มีตังขนาดนั้น ส่วนฉลามไทยเนี่ยฮะที่แม่ซื้อมา ซื้อให้ ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากแค่เปลี่ยนลูกบิดหมดเลยนะแค่เปลี่ยนลูกบิดหมดเลยแต่ส่วนภายในก็ยังใช้ได้อยู่นะ และส่วน กีตาร์ Fender Black Top Tele เนี่ยจะเปลี่ยนข้างในใหม่หมดเลยแล้วก็กีตาร์ Fender Stratocaster นะครับที่คุณพ่อให้มาเนี่ยผมจะต้องเอาไปเปลี่ยนหย่อง เป็น Floyd Rose Classic แล้วก็อาจจะเปลี่ยน Pick Up เป็น DiMarzio ให้มันเข้ากับ Fender ทรง Strat โดยเฉพาะ แล้วก็กีตาร์โปร่งผมอาจจะซื้ออีกตัวหนึ่งเป็นกีตาร์หลังเต่า Ovation เหตุผลที่ซื้อหลังเต่าเพราะว่ามันใส่สายได้ง่าย ไม่เหมือนกับกีตาร์โปร่งที่มันต้องเอาหมุดนะ ผมไม่ชอบแบบนั้น <laughs> ไม่ถนัด นะ กีตาร์ตัวใหม่ในอนาคตนี่ผมอาจจะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะ อาจจะเป็น Fender Tele Single Coil หรือไม่ก็ Gibson Les Paul ก็ได้ นะเพื่อที่จะใช้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตโดยเฉพาะ นะครับ เอฟเฟกที่ผมจะใช้ นะในคอนเสิร์ตนี่ก็จะเป็นถั่วแดงของ Line 6นี่แหละ นะ ที่มือกีตาร์ดังๆเคยใช้ในสมัยนั้น แล้วก็ Toneworks Korg 1,500 สามารถเล่นที่ตามงานร้านก็ได้หรืองานทั่วๆไปรวมทั้งเวทีใหญ่ด้วย นะ ที่มือกีตาร์ดังๆก็ใช้กัน นะครับ แล้วก็ส่วนเอฟเฟกต์รุ่นใหม่นะครับผมเล็งยี่ห้อก็คือ Line 6 Helix นี่แหละเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าช่วงนั้นราคาแพงอยู่นะเดี๋ยวรอลดราคาแป๊บหนึ่ง โอเค ก็จะพูดคุยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะออกไป ทำงานเล่นดนตรีละนะครับ โอเคครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณแม่ผมล่วงหน้าเลยนะครับเพื่อ เอาไปซ่อมกีตาร์นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ด้วยนะส่วนผมคุยกับแม่แล้วล่ะเรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะ ได้ซ่อมแน่ๆได้กลับไปใช้สารพัดประโยชน์ได้กลับมาใช้แน่ๆสารพัดประโยชน์แล้วก็ทำงานที่บ้านแล้วก็นอกสถานที่นะทำงานที่บ้านก็คือคอมพิวเตอร์ตัวนี้ที่ชี้ไปเนี่ยแล้วก็โน้ตบุ๊กด้วยนะครับก็คือทำงานเอาไปใช้ทำงานนอกบ้านด้วยแล้วก็ทำเพลงอะไรต่างๆแล้วก็เล่นเกมเก่าๆเน้นเกมเก่าๆเลยนะตั้งแต่สมัยเกมตลับ ยันเกมคอมสมัยก่อนที่ผมเล่นเกมที่ร้านคอมนะได้ใช้ด้วยทำงานนอกสถานที่ด้วยแล้วก็ความเป็น creator ของผมก็ไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้โพสต์ไม่ค่อยอะไรเพราะภาระหน้าที่ด้วยนะอย่างที่ผมโพสต์ไปเป็นข้อความแล้วนะครับ ทั้งหน้าที่ของคนเป็นพ่อ แล้วก็หน้าที่ของคนเป็นนักดนตรีเนี่ยก็ต้องแบบต้องทุ่มเทกับการใส่ใจเรื่องนี้เหมือนกันแล้วส่วนมุมของเล่นเนี่ยก็ ผมก็มีเท่านี้แหละแต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่เพราะว่ารายได้ก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่ นะรายได้ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่แต่ว่าจะไม่ได้ซื้อพร่ำเพรื่อนะผมจะซื้อแบบว่า เหมือนกับว่าเป็น รางวัลชีวิตอะสำหรับคนทำงานหนักมาทั้งปีก็เหมือนซื้อเกมนะครับผมว่าได้ซื้อพร่ำเพรื่อนะผมได้ซื้อเป็นรางวัลชีวิตนะ มันเป็นความสุขทางใจนะแล้วก็กีตาร์ทุกอย่างเนี่ยล้วนเป็นความสุขทางเสียงความสุขทางการทำงานแล้วก็ความสุขทางใจความสุขที่ทำให้ผมได้มีกินมีใช้จนถึงทุกวันนี้ถ้าไม่มีพ่อแม่ผมเป็นผู้สนับสนุนหรือผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนแล้วนะครับที่ซุกหัวนอนมีรถขับมีนู่นนี่นั่น มี อะไรทุกอย่างนี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะฝ่ามาได้นี่ก็โอ้ยลำบากแทบตายเลือดตาแทบกระเด็นเลยและชีวิตที่ตกต่ำที่สุดของผมนะกับครอบครัวของผมนะ กับแม่ผมนะเคยดาวแบบสุดมาแล้วเคยดาวแบบสุดมากกว่าจะดิ้นรนกว่าจะลุกขึ้นมาได้เนี่ยโอ้โหแทบจะร้องไห้ด้วยกันเลย แล้วก็สู้ไปด้วยกัน นะนี่คือเบื้องหลัง ที่ผมจะพูดนะในคลิปต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวคุยกันมาพอสมควรแล้วนี่ล่อไปตั้งเกือบ10นาทีแล้วโอเคเดี๋ยวออกไปทำงานก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ